จะได้ยินไหม
เฮ้ยเห็นไหม เรียกป้าป้าเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครปกติ ใครอะใครมา เฮ้ย ใครมา
ใช่
ใครมาจ๊ะเอ๊ะใครมา
ใช่
ใครมา ใช่ป๊าป๊าหรือเปล่าเฮ้ยได้ยินเสียงเคาะประตูปุ๊บป๊าป๊าเลย
ใช่
ใช่ป๊าป๊าหรือเปล่าไปไปหาป๊าป๊าไป
ใช่
ป๊าป๊ามา ป๊าป๊า ป๊าป๊ารักรักป๊าป๊ายัง
ใช่
ไหนรักรักป๊าป๊าไง
ไปไหนหนูจะไปไหน หืม
ไหนรักรักป๊าป๊ายังไง
ไหนอ่ะ
โอ้คิดถึงโอ้
เออ เออไปไหนอะไร
อ่ะพาเล่นเลยเห็นกันปุ๊บก็พาเล่นเลย
ไม่ได้ไหน ไหนรักมั้ง
อุ้มมาป๊าป๊ายังอุ้มมายัง
รักยัง อืม
อุ้มมาป๊าป๊ายัง
ไม่ตื่นเลย
อืม
ไหนเล่นอะไรหนูจะเล่นอะไร
อืม
เล่นรถ ทำกับข้าว ทำข้าวไปทำข้าวอะไร
ตื่นมาก็พาเล่นเลยเห็นป๊าป๊าพาเล่นเลย
รถอ่ะ
อ่า
โอ้ป้าง่วงแล้ว
ป๊าป๊าจะนอนแล้วลูก
เอาไข่ดาวให้ป้าหน่อย ทำไข่ดาวให้ป้ากินหน่อย
อืมยิ้มกรุ้มกริ่ม
ทำไข่ดาวให้ป้าป้ากินหน่อย เอาไข่ดาวหนึ่งที่ครับ เอาไข่ดาวหนึ่งที่ครับ
อ๋อได้ยินเสียงเคาะประตูก็ป๊าป๊า เมื่อเช้าป้าคนนั้นอะ
อืม
ถูพื้นแล้วไม้ถูพื้นมันโดนประตูอะ มันก็นึกว่าแท้ก๊อกก๊อกมันก็ป๊าป๊า
อืม เอาไข่ดาวให้ป้าป้ากินหน่อย มาสิมาสิมาโอ้
โอ้ยเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟป๊าป๊าเสิร์ฟ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเสิร์ฟป๊าป๊า
โอ้มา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 อร่อย
ยิ้มยิ้ม
อ้าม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 าอร่อย
ไม่ได้เจอกันหลายวันยิ้มเขิน
เอาไข่เจียวให้ป้ากินหน่อย
ๆเสิร์ฟเสิร์ฟอาหารป๊าป๊า
เสร็จยังใกล้เสร็จยังเปิดแก๊สด้วยสิลูกเปิดแก๊สด้วย
ปติเปิดแก๊สด้วยสิ
ทอดไข่เปิดแก๊สด้วยลูก อะไรเอามาเสิร์ฟหน่อยนะโอ้ยัง
นอนดึกแน่ๆนอนดึกแน่ๆอืม
ยังตื่นไม่เต็มที่เลย โอ้
เพื่อนเล่น
อร่อย
โอ้โหโอ้โห
มีอะไรอีกมีอะไรกิน
อืม
ไอ้กุ้ง
อืมเพื่อนเล่น
อ่ำอุมาไปยังอุมาไป
อุ้มมาป๊าป๊ายังอุ้มมายัง
มีไฟทีดิมีไฟ เออชวนมาด้วย ยังสั่นอยู่เลยยังไม่ตื่นเลยยังสั่นอยู่เลย
เออเออเออ
มีอะไรกินอีก อักแตงบ่ให้ปลากินผักบ่
อุมาป่าป๊ายังพูดถึงอุมาป่าป๊ายัง รักรักป่าป๊ายัง
เออ อามามามา เอ้าทิ้งกันบ่ ไหนมีของเล่นใหม่ไหมไหนมีรถมาอวดอ่ะปลาไหมรถรถอยู่ไหน
อ๋อวันนี้เขามีเครื่องเล่นคุณหมอตอนไปเที่ยวทะเลอ่ะ
อืม
หายหมดแล้วเข็มฉีดยงฉีดยา ไหนพูติเข็มฉีดยาอยู่ไหนเข็มฉีดยา เข็มฉีดยาให้ป๊าป๊าน่ะอยู่ไหน เออคิดคิดโอ้ดูให้แท้คิดคิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน
อืม หายเหรอ อยากคิดจิ้มคางเหรอลูก
หาย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
โอ้ไม่รู้เลยเอออยู่ในรังหรือเปล่า
อ๋อรถ
อ๋อ ไม่ใช่
โอ้บุ้นบุ้นนะ อันนี้รถโม้ปูนลูก รถโม้ปูนภาษาอังกฤษเรียก truck มั่ว
พอรู้จักจะค่ะ
ก็มันเขียนนี่ไงมันเขียน truck นี่ไง เห็นไหมอันนี้ก็รถรถรถสิบล้อรถก็ก็ truck อีกนะมัน truck อีกเดียว
เข็มฉีดยา
เอามาป้าป้าขอป้าขอ
อะไร
บูบูบู บู ครับ เออกัด อืม ไหนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย อะไร
อืมน่ารัก
ให้บ๊ายบายให้บ๊ายบายไหนอุ้มมายังวะเนี่ยมานี่อุ้มมายัง อันนี้ดิ
อุมาป๊าป๊ายังอุมาป๊าป๊ายัง
โอ้โห โอ้โห
ยังยังเขินอยู่มันไม่ได้เจอกันนาน
โอ้ยคัน อะไรไหนอุ้มมาป้ายังรักกับป้าไหมรักกับป้ายังไม่รักไม่รักก็ไปไกลเลย
ไม่รักใครทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เขาให้อุ้มมาเขาไม่ก็ไม่ทำแล้ว
อืม โอ้ยคัน ไปบ๊ายบายนะคุณติบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าไปแล้วนะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวบ๊ายบายป้าก่อน เอาบ๊ายบายก่อน
เออ
เออรถชนนั่นแหละ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว